ดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแคสเกมใหม่นะคะ ก็คือเกม คุกกี้รันคิงด้อม ค่ะ นี่อันนี้คือเราแคสเพราะว่า เพื่อนเรามีคนหนึ่งเล่นเกมนี้เหมือนกัน แต่อยู่คนละเมืองกันก็เลยมาติดตามกันไม่ได้เลย เราก็เลยจะแคสให้เพื่อนดูนะจ๊ะ คนอื่นก็ไม่ต้องสงสัยนะ ก็ ทำตามปกติเลย อันนี้เราแต่งเป็นธีม โอ้ แต่งเป็น ธีมเรียกว่าอะไรนะ ว่าเป็น ธีมอวกาศเหมือนชื่อเรา อ้าว เราเผยชื่อตัวเองแล้วจ้าทุกคน Neptune ชื่อ Neptune นะ แต่ว่าไอโมบี้มาคือไม่มีอะไร แค่อยากตั้งให้มันน่ารัก ก็ นี่ไง ดีล่ะ คิดรูปร่างของท่าเรือออกแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วย คงแปลกใจละสิ ที่อยู่ ที่อยู่ๆก็ก็บอกว่าต้องการใช้เรือและท่าน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะสำหรับฉันเรื่องแค่นี้กล้วยกล้วย เอ้า แล้วใครจะไปคิดว่าวัตถุดิบ ที่ต้องใช้ในการผสมผสานแบบใหม่จะหาได้อีกฟากทะเลเท่านั้น ตอนที่ได้รับจดหมายแจ้งว่าเป็นดินแดนที่ไม่สามารถทำการส่งของได้ก็ตกใจไม่น้อย เอ้า ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้แฮะ ปกติมักจะใช้รถไฟเยนนี่หมีในการส่งของอยู่ตลอด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทีแรกว่าจะส่ง ทีแรกว่าจะใช้งาน นกบูมารี่ แต่มันไม่มี มัน แต่มันไม่มีแค่สองชิ้นนะสิ แต่ถ้าจะให้โหนกน้ำตาลช่วยก็ไม่รู้จะต้องรอนานแค่ไหนอ่ะ <sighs> อ้าวเหรอ จัง คงจะลำบากใจมากสิเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอเสร็จแน่นอน ไม่ต้องกังวล เอ๊ะ ถ้า ถ้าทางเลื่อยอเนกประสงค์น่าจะไม่พอนะ ต้องรีบไปลงฟาดเหล็ก เอ้ย ลงตีเหล็ก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด จบจ้ะ จะมา ใช้เพชรเถอะ เอาจริง ใช้เพชรเถอะ อ่ะ ไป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  นี่ อืม เสร็จสิ้น อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ เก็บของก่อน เก็บของ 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 ว่าไงทับทิม อันนี้คือภาพเกิดขึ้นแล้ว โอ้โห นางสวยที่สุดในนี้เลยมั้งค่ะ อันนี้คือเป็นเกมที่เราเล่นบ่อยมากเลยนะทุกคน แต่อาจจะมีเสียงแทรกบ้างเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เพราะว่า แม่เราคุยโทรศัพท์อยู่ ก็
ว่าหนูก็บอกไม่ได้ต้องคุยฝั่งนี้
สำหรับ อันนี้เราอัดคลิปให้เพื่อนโดยเฉพาะเลยนะ ดังนั้นเธอต้องดูนะ ถ้าไม่ดูนะ เดี๋ยวจะไม่ทำ
พี่มีกี่รอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดูด้วยนะเสร็จแล้วบอกมาทางไลน์ด้วยว่าดูแล้ว
ไม่ได้เข้า วงวานเข้านู่นเข้านี่ให้หมดแล้วบอกเออนี่พี่
เอาจริง ถ้าเพื่อนเราไม่ดูนี่ก็คือแบบ
อ๋อพี่เมื่อวานไป
<sighs> ขี้เกียจทำคลิปนี้แล้วนะ ถ้าไม่ดูนะ อุตส่าห์ทำเลยนะ เปลืองเน็ตด้วยนะ เกมนี้ใช้เน็ตเยอะ
แล้วถามถามว่าตามก็ตามพี่มาก็ตามมาอย่างนี้ทำไมเขาไม่มาเลยตั้งแต่แรก
<laughs> อ่ะ อ่ะ อ่ะ
บอกพวกพี่มาก็มา
เฮ้ย เบื่อ หายเบื่อจังเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีใครชมว่าข้าเท่เลย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ทำไมกระดานไม้มันดูแหว่งๆแฮะ
แอนไม่โอเค
เอ๊ะ
ทำงาน
ถ้าทางจะเป็นสะพานนะ ใช่แน่เลย คงมีชาวอาณาจักรที่อยากข้ามไปอีกฝั่งทะเลแน่ๆ เยี่ยมไปเลย ถ้างานทำสะพานนี้ให้ยาวไปเรื่อยๆ ก็คงจะข้ามไปอีกฝั่งของทะเลได้แน่ ข้าเนี่ยมันเท่แล้วยังยอดเยี่ยมสมกับเป็นราชาจริงๆ
พี่แบกนะอย่างเงี้ย
อ่ะ
โอเคนะจริง
อาเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะ การต่อคอนมันไม่เห็นจะง่ายเลยอ่ะ มงกุฎก็ยับยุยีไปหมดแล้ว โอ๊ยข้าไม่ทำแล้ว
ๆเลี้ยงเด็กเขาไม่ได้ดูเด็ก
มีวัสดุเท่านี้ ก็คงเพียงพอ เสียงมอไซค์จ้ะ ดังมากเลยจ้ะทุกคน
ไป
อ่ะ ไม่เป็นไร มีวัสดุเท่านี้ก็คงเพียงพอ จะมีอะไรที่ฉันช่วยได้อีกไหมเนาะ เอ๊ะ คุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สามนี่นา
แบกนะ
เอ๊ะ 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 มานอนราบอยู่กับพื้นแบบเนี้ย เดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก ก็แค่ ก็แค่อยากนอนมองดูท้องฟ้าสวยๆสักครู่นะ ไม่ได้จะนอนพักซะหน่อย อ้าว งั้นก็ได้ ว่าแต่ทำอะไรอยู่ล่ะ
น้อง
เอ๋ ดูนี่สิ เหมือนจะเริ่มลงมือไปบ้างแล้วนะ <laughs> ท่าทางกำลังจะช่วยสร้างท่าเรืออยู่นี่เอง ฝีมือเท่สุดๆไปเลย ฝนฝนถูๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออกมายอดเอง สุดยอดนั้นเหรอ จริงอะ ชมข้าเหรอ <laughs> ก็ใช่นะสิ ไม่รู้เรื่องการก่อสร้างแท้ๆ แต่ก็ยังทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายนะ เฮ้ใช่ไหมล่ะ สุดยอดเลยนะสิ ก็บอกแล้วว่าข้าเนี่ยเป็นราชา เอ็ม คู่นี้เข้ากันได้เป็นที่สุดเลยเชียวแฮะ
น้องบอกว่าหนูรู้แค่ว่า
เอาเป็น เอาเถอะ ก็ดีแล้ว
ทีนี้น้องเล่าหนู
มีคุกกี้คอยช่วยแบบนี้ก็โล่งใจ งั้นก็มาลองดูสักตั้ง
ค่าแรงเท่านี้แล้วก็มา
โอ้ย
ณตอนนี้น้องรู้
อ่ะ สี่สิบนาที ไปเลยจ้า เลเข้ามา เลเข้ามา สี่สิบนาทีนี้มันจะนานเหลือเกิน สี่สิบนาที คง พรุ่งนี้เช้าก็เสร็จพอดีนะ ก็ ก็นั่นแหละ
ช่วยนะ มาหาหน่อย
ตอนนี้คือ
ไปอะไรไปบอกพี่นะ
รู้สึกว่าเบื่อเบื่อนิดนึง อ่ะ ไป
ตาราง
เราไปสำรวจโลกกันนะจ้าทุกคน
นะหนูก็ไลน์ไปบอก
อันนี้คือเราทำตาม quest เฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไร จริงๆเราไปไกลแล้ว
เลยค่ะ
จริงๆเราไปไกลเยอะแล้วนะ
นั่น
อ่ะ ไปอีก ไปอีก ไปอีก
เย็น
อ่า มาถึงตรงนี้ละ ตอนนี้มันจะยากมากเลยทุกคน ฮ่าเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะจ๊ะทุกคน อึ๊บอึ๊บ คริงเบซี่ อันนี้คือมีตัวฮิล มีสาย support มีแบบว่าสายซุ่ม แล้วก็มีเวทมนต์ถังคู่ ก็ดีเหมือนกันนะ เวทมนต์คู่ อะจึ๊บ อู้หู ดูสาย support ไปก่อน สาย support ก็คือประมาณแบบว่า ทำให้รู้จุดอ่อนของตัวร้ายนะจ๊ะ เอ๊ะ ตายหมด เฮ้ย เห็ดพิษ อ๋อ หิวจังเลย เหล่าพลเมืองไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ โอ้ย ก็เธอกินเยลลี่หมีที่เหลือไปหมดแล้วไง ตอนนี้ไม่มีแล้ว โอ้ย เสียงท้องร้อง ว้าว ทนไม่ไหวแล้ว เธอจะกินเห็ดยักษ์ อ่ะ ฮะ กินเห็ดยักษ์สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ อาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้ หืม ว่าไงนะ ก็บอกให้ฟังกันบ้าง แข็งเหมือนกันนะนี่ สงสัยต้องกัดคำโตๆกว่านี้ โอ้ย โอ้ย เจ็บ ฮะ เห็ดพุดได้ โอ้ย อ๋อ ใช่สิ ต้องสู้กับพวกเจ้านี่นะ อะ สปอนพิษ วะ สปอนพิษ อ่ะ ลบ ทุกคน ทุกคน เราไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจะเกเออ พอแล้ว <laughs> เร็วจังเลย อันนี้คือเรากดมั่วนะ เร็วมากเลยทุกคน เอ๊ะ ได้เพชรมาจ้า ถึงว่าคุ้มกับการที่เสียไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็คุ้มมะ คุ้ม แพ้ซะแล้ว นึกว่าจะชนะง่ายๆ เลยไม่ได้เตรียมท่าโจมตีมาเยอะเท่าไหร่ ได้ ถ้าโดนคุกกี้รสทับทิมดุ จะเอาทำไงดี เจ้านั่น รู้จักคุกกี้รสทับทิมด้วยเหรอ ฮะ ฮะ หรือว่าจะเป็นพวกเดียวกันอีกแล้ว พวกจอมวายร้ายต้องรู้ให้ได้ว่าคราวนี้มีแผนอะไรอีก เอ้ยขอดู โอ้โห น่าจะโหดนะดู ไหน มาถึงนำโชค ทุกคนเลือกไหน เราเปิดสีม่วง ไหนดูซิได้ เฮ้ยทำไมเราไม่เปิดอันสีเหลืองอ่ะ อยากได้สีเหลืองอ่ะ อ้า อ้าพวกเจ้าหนัง เจ้าพวกหนังสืออย่าเพิ่งหนีไป โอ้ยโอ้ยนั่นหนีไปหลายเล่มแล้ว ใครจะไป ใครก็ได้ไปจับมันที จับได้แล้ว อ้าวอ้าโอ้ย อ้าว นี่ต้องระวังหน่อยสิ ไม่งั้นจะเกิดรอยขีดข่วนบนร่างกายได้นะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ถ้าหาต้องการความช่วยเหลือนะ ให้ฉันช่วยอะไรไหม อยากจะรวบรวมหนังสือพวกนั้นให้ได้ทีเดียวเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่าใช่แล้วค่ะ จู่ๆพวกหนังสือก็มีชีวิตขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร <laughs> หนังสือพวกนั้นน่ะไม่เคยเคลื่อนไหวมาก่อน ก็เลยขยับมันสนุกไปเลย งั้นสิท่า ดีละ เรื่องนี้ข้าถนัดอยู่ละ เอาล่ะ เจ้าหนังสือเวทมนต์ทั้งหลาย ได้เวลากลับเข้าไปยังชั้นวางแล้วฮึ ว้าว วงแหวนเวทสวยจัง อืม ขอบใจจ้ะ พวกหนังสือมารวมกันแล้ว รีบเก็บเถอะ โอ้ ขอบพระคุณนะ ไม่มีเล่มไหนหายไปแล้วใช่ไหม ไหน หนึ่ง สอง ว่าแต่พอจะรู้ไหม ว่าโรงเรียนเวทมนต์ต้องไปทางไหนอะ เหมือนจะเห็นอยู่ไกลๆนั่น แต่ไปไม่ถึงสักทีแฮะ อ๋อ ต้องไปเสาไฟที่ต้น ต้องไปเสาไฟต้นที่สี่ริมถนนเส้นหลักน่ะ ฉันจะพาทางไปให้เองนะ <laughs> ได้สิ จะรับความช่วยเหลือไว้เป็นน้ำใจนะ พอดีฉันชอบการผจญภัยน่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะ จะเลี้ยงลาเต้นะ บ๊ายบาย ว้าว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  ก็ดีเหมือนกัน ชู น้องชูครีม ซึ่งในหนังสือคุกกี้รันชื่อว่าชูอย่างเดียวนะ ก็น่ารักดี อยากอัปเกรดคุกกี้สักหน่อย ไม่ใช่จะอัปเกรดนาย อัปเกรดได้ยัง เอ้ย ได้แล้ว อัปเกรด เราเป็นพวกอัปเกรดทุกตัวนะทุกคน Why?
I ain't interested in your kids' games. I ain't bowing down. I must refuse. Too busy. This. Oh, sometimes there's no correct answer.
อ่า แล้วก็จะอัปเกรดไปทุกตัวเลยนะ บางตัวก็อัปเกรดไปเถอะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ น้องรถมันม่วงเพิ่งได้มาเมื่อวาน ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน นี่ไงอันนี้คุกกี้รสทับทิม
As it was to be.
อ่า ตัวนี้สำคัญสุด ตัวฮิว ก็มีตัวฮิวสองตัว แต่ว่าตัวนี้มันโจมตีแรงกว่า
My next project is How curious.
คาร์บอย อ่า น้องอะโวคาโดที่อยู่ในเรื่องนะจ๊ะ
Take the part? I'll whip up. Come visit the smithy. This very moment deserves a
ตัวนี้ก็เคยเป็นลูกรักเรา
Enjoy my
มาน้องเชอรี่ระเบิดตุ้มตาม เอาจริงถ้าเรามีทุกตัวแล้วอะต้องมานั่ง ต้องมานั่งอัปเกรดทุกตัวไหมเนี่ย เราว่าต้องอัปเกรด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันไม่ไหว จริงๆมันเยอะ อันนี้น้องปรุงยา
I see.
นี่
Sold!
อันนี้คือน้องเดวิล น้องหัวหอมกลัวผี น้องแครอทเพิ่งได้มาวันนี้
Only forward.
คุกกี้ เวฟ น้อย น้องกระลามโต
If not
อันนี้ตัวแถมฟรีมาตั้งแต่แรกเลยนะ ก็ไม่ดื้อไม่สน
Really have to go there?
อันนี้ก็ตัวฟรีมาตั้งแต่แรก อันนี้นินจาคอมมอน อันนี้เป็นตัวที่เราชอบมาก แต่ว่ามัน damage น้อย อันนี้ธนูเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ตัวฮิวเหมือนกันแต่ว่าโจมตีน้อย โจมตีแบบ damage น้อยอะ ไม่ไม่เท่าราชา ไหนดูความสัมพันธ์สิ นี่ไงความสัมพันธ์ ก็เริ่มมีเยอะแล้วนะทุกคน นี่ไงเห็ดพิษอยู่ตรงนี้ อ่า จึ๊บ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  ก็ทำไปสนุกสนุก เดี๋ยวทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราจะปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ร้านค้าก็มีเยอะมาก โอเค อ่ะ เอาเป็นว่า หรือยังมีอีกสามร้อยเพชร เย้ เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันอันนี้ อี พี สองนะ